สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีทำคลิปแบบเซนโดร่าง2ที่ผมทำไปนะครับ โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวผมก็จะไปสอนเลยนะครับ อย่างแรกครับก็กดที่ New Project ครับ ผมใช้ KineMaster ในการทำนะครับ อันนี้ก็คืออัตราส่วนนะครับ เลือกที่คุณได้ถ่ายวิดีโอมาเลย ของผมก็ถ่ายแบบแนวนอนนะครับ หรือ 16:9 นะครับ กด next ครับ อย่างแรกนะครับมันก็จะให้มาเลือก media ก่อนว่าคุณจะใช้คลิปอะไร ก็ไปที่คลิปที่คุณทำเลยครับ แล้วก็กดมานะฮะหลังจากที่ได้มาแล้ว ตรงนี้นะฮะ ให้คุณตัด ต่อมานะครับ กดตรงนี้เลยครับ duplicate as layer นะครับ หรือทำให้กลายเป็น layer แทนนะครับ เพราะมันจะสามารถทำให้มันจางลงได้ เหมือนท่าของเซนโดครับ อย่างต่อมานะครับ เรามาตัดตรงที่เราเป็นท่าเลี้ยงบุกเลยนะครับ ก็คือตรงนี้ ตัดอย่างนี้นะครับ โอเค หลังจากนั้นนะครับ พยายามตัดให้คลิปมีความยาวสั้นที่สุดที่เป็นไปได้นะครับ นี่นะครับ แล้วมันก็จะแบ่งเป็น2คลิปนะครับ คือสิ่งที่ผมทำเนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยโปรเท่าไหร่ แต่ว่าผมคิดว่าแบบนี้แหละโอเคแล้วครับ หลังจากนั้นก็ไปปรับที่ความชัดเจนนะครับ เอาแค่ประมาณ 70% พอสำหรับคลิปแรกนะฮะ ส่วนตรงอันที่2นะครับ เอาให้มันจางๆไปเลย เนื่องจากจะได้เปลี่ยนภาพไปเป็นตอนที่เป็นเลี้ยงบุกนะครับ โอเคแล้วเราลองมาดูกันเลยดีกว่า หลังจากนั้นก็ทำเหมือนกันเลยนะครับ ทำเหมือนกับตอนแรกเลยจริงๆอันนี้มันอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันเป็นวิธีที่ผมคิดขึ้นมาเอง ซึ่งมันก็ดูแปลกๆนิดนึง สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ